มาค่ะ มากันที่ Ep สอง นะคะ ฉีดเมโสชาแนลครั้งแรกที่ Chiwi Detox Clinic นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาของเมโสชาแนลที่วันนี้เราจะฉีดกัน ก่อนอื่นนะคะ ก็จะไป consult กับคุณหมอก่อนนะคะ ว่าเรามีปัญหาตรงไหนบ้าง ต้องสมควรจะฉีดตรงไหนบ้างค่ะ ด้วยความที่เรานะคะก็อายุ ยี่สิบห้า บวกนะคะ เราก็อยากจะมีหน้าสดที่ใส แล้วก็สามารถโชว์ใครๆก็ได้ เลยตกลงว่าจะทำเมโสชาแนลกันนะคะ น้องเขาก็จะมีประสิทธิภาพในการทำให้หน้าเราเนี่ยเต่งตึงดูอ่อนเยาว์ผิวเปล่งปลั่งฉ่ำวาวนะคะ ผิวหน้าก็จะดูกระจ่างใสนะคะลดเลือนริ้วรอยด้วย แล้วก็ยังช่วยกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาประคบเย็นกันก่อน แล้วก็จะทำการฉีดกันเลยตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเป็นการฉีดเมโสชาแนลครั้งแรกก็คือ คุณหมอก็คือมือเบามากๆ ไม่เจ็บอย่างที่คิดเลย ไม่เจ็บเลยจริงๆ คุณหมอก็จะฉีดตรงแก้มสองข้างนะคะ แล้วก็มีบริเวณขมับสองข้างแล้วก็คางนิดนึง แนะนำให้มาฉีดทุกๆ สอง สัปดาห์นะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ชัดเจน ฉีดเสร็จแล้วก็มาแวะทานขนมที่โซนขนมน้ำชากาแฟกันนิดนึงค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะปรึกษาโปรแกรมต่างๆ สามารถมาปรึกษากันได้ที่แฟนเพจ Chiwi Detox Clinic ค่ะ พิกัดคลินิกน่าจะปักหมุดไว้ให้นะคะ